สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยจะมาบอกวิธีนะคะในการลบไฟล์ขยะใน ไลน์ นะคะเพิ่มความจุกันค่ะทุกคนสำหรับใครนะคะที่รู้สึกว่าเฮ้ยความจุใน ไลน์ ของฉันมันแบบเยอะมากแล้วฉันจะลบยังไงดีนะคะเดี๋ยววันนี้เนี่ยพลอยมาบอกให้ฟังกันนะคะโดยการลบอันนี้นะคะจะไม่มีผลต่อการใช้งาน ไลน์ ของเราด้วยค่ะทุกคนโดยก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะไปดูกันได้เลยพอเราเข้ามาแล้วนะคะเพื่อนๆนะให้เราเนี่ยกดไปที่หน้าหลักค่ะทุกคนหลังจากนั้นนะคะกดที่ตัวตั้งค่าด้านบนได้เลยนะคะแล้วก็ให้เรานะคะทำการนะคะในการเลื่อนลงมาเลยนะคะทุกคนนะหาคำว่าแชทค่ะเรากดที่คำว่าแชทไปได้เลยพอเรากดมาที่คำว่าแชทแล้วนะคะทุกคนนะก็ให้เราเนี่ยเลื่อนลงมาต่อเลยนะคะจะมีคำว่าลบข้อมูลค่ะทุกคนกดที่คำว่าลบข้อมูลได้เลยหลังจากนั้นนะคะในตัว ไลน์ นะคะเขาก็จะทำการดาวน์โหลดมาค่ะทุกคนบอกว่าเรานะคะมีข้อมูล cache เท่าไหร่นะคะมีรูปภาพมีวิดีโอมีไฟล์เท่าไหร่ค่ะทุกคนโดยถ้าเรานะคะต้องการลบไฟล์ขยะใน ไลน์ นะคะพลอยแนะนำนะให้เราเนี่ยทำการลบข้อมูล cache ค่ะโดยข้อมูล cache นะคะคือข้อมูลที่ถูกเก็บเอาไว้ชั่วคราวนะคะทุกคนเพื่อให้เราเนี่ยสามารถใช้งานแอปได้รวดเร็วขึ้นนั่นเองนะโดยการลบข้อมูล cache ตัวนี้นะคะก็จะไม่มีผลกระทบนะคะต่อการใช้งานของเรานั่นเองค่ะซึ่งตัวนี้นะคะพอมันไม่ถูกส่งผลกระทบต่อการใช้งานของเรานะคะเราก็สามารถลบไฟล์ขยะพวกนี้ได้เลยนั่นเองค่ะโดยวิธีการลบนะคะก็ให้เราเนี่ยกดที่คำว่าลบข้อมูล cache นั่นเองค่ะทุกคนหลังจากที่เรานะคะกดลบข้อมูลแล้วนะคะก็รอสักครู่หนึ่งนะคะเพื่อให้ทาง ไลน์ เนี่ยทำการลบข้อมูลของเราเนาะโดยตัวนี้นะคะก็จะไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการใช้งานนะคะทุกคนเพียงแค่เราเนี่ยเข้ามาลบไฟล์ขยะใน ไลน์ เท่านั้นเองค่ะอ่านี้นะคะพลอยเนี่ยก็ลบข้อมูล cache เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เนี่ยก็เหลือ ศูนย์ เค บี เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนแล้วพลอยนะคะก็เอาวิธีดีๆนะคะมาฝากกันเอาไว้เท่านี้ค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของพลอยนะคะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยส่วนถ้าใครนะคะอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมอีกคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้ค่ะพลอยก็ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย